กับโปบาทใหมู่ปกาศรายการโทรข่าวค่ะรู้สึกก่อนรู้สึกการได้รับประกาศนี้เป็นยังไงางรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยได้แบบแสดงความสามารถตรงนี้ให้ใครดูมาก่อนเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเนื่องจากเราไม่เคยทํามาก่อนเนาะแล้วก็เหมือนมันเป็นอะไรที่ท้าทายมันเป็นสิ่งใหม่มันเป็นสิ่งที่แบบ คือมันพลาดไม่ได้เพราะว่าพอพลาดเนี่ยคนที่เขาดูอยู่นี้มันเป็นเรื่องของข่าวเป็นเรื่องของปากท้องของประชาชนเราก็เลยแบบว่าตื่นเต้นกับมันมากค่ะในรามีการเตรียมตัวยช่ไหมคะราะมันเป็นครั้งแรกของเราค่ะเตรียมตัวยังไงก็คือตั้งแต่รู้ว่าจะต้องมาประกาศข่าวทุกเวลาก็คือซ้อมแล้วก็ดูแล้วก็ซ้อมแล้วก็ดูก็คือเรียกคนในบ้านว่าคุณผู้ชมคะ <c oughs> แม้แต่ลูกกับสามี <c oughs> เราก็คุณผู้ชมคะทานข้าวค่ะอะไรเงี้ยด้วยความที่เราอินกับมันแล้วเรา คือเจนนี่เป็นคนที่ถ้าได้ทําอะไรลแล้วเราจะจริงจังแล้วก็เต็มที่มากซ้อมตลอดเวลาใช่ค่ะเ,กกดดเอ,อ่อวันแรกทีว่วันแรกจะกดดันหน่อยแต่ว่าพอฟีดแบ็กออกมาคนแบบให้กําลังใจเยอะเราก็เลยคลี่คลายมากขึ้นแต่ยังคงความตื่นเต้นอยู่เพราะว่ามันก็ยังใหม่สําหรับเราค่ะักดดันรือจกท่านแบบว่าเราจะทำได้ไหมจะผ่านไหมแบบก็แบบเครียดเลยเลยแหละค่ะก,ก็เรียกว่าเครียดได้เพราะว่าคือมันเป็นโอกาสที่ ผู้ใหญ่ให้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอะเนาะคือถ้าวันนี้เราทําไม่ได้อะโอกาสแบบนี้ไม่รู้มันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่อีกนึกออกไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่ชอบงานอะไรที่เกี่ยวกับการพูดอยู่แล้วพอเราได้มันมาเราก็อยากคงมันไว้ให้นานที่สุดก็เลยกดดันแล้วก็เครียดไปด้วยเลยค่ะออทกกนนะุกท่านเลยค่ะมีคําแนะนําจากพี่โจ๊กพี่เก๋พี่ฝ้ายพี่แอน,นะคะ่ะแล้วก็ล่าสุดก็ได้พี่แอนนะคะนี่เลยตํานานของเราช่วย ติวตลอดโทรหากันตลอดค่ะว่าแบบตรงไหนบ้างที่เราต้องปรับต้องทำอะค่ะพอได้มาเริ่มใหม่แล้วรู้สึกแฮปปี้ทำกันทครั้งแรกก็แฮปปี้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ให้ยังไม่ให้มากๆยังไม่ให้เต็มที่มากเพราะว่าเราก็มีความผิดพลาดอยู่ให้ตัวเองกี่ปปเปอร์เซ็นต์คะตอนนี้วันแรกใช่ไหมคะก็หกสิบเจ็ดสิบละกันอยากอยากได้เต็มร้อยอยู่ก็ไปฝึกค่ะพยายามดูข่าวเยอะมากทุกวันนี้เป็นี่พอจะการออกไปน้องก็มีกระแสมากมายค่ะ เช็คค่ะเช็คเช็คทุกคอมเมนต์เลยแหละเพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่เราก็อยากทําให้มันถูกใจทุกคนเนาะถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ยาก่ออย่างเช่นล่าสุดเลยเทปล่าสุดสิ่งที่แบบว่าคนพูดเยอะมากก็คือเสื้อผ้าหน้าผมรอานนี้เราก็พยายามที่จะปรับให้มันดูแบบว่าเรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างนี้เรียบร้อยไหมค่ะแล้วก็เขาก็จะพูดเกี่ยวกับนั่นแหละเสื้อผ้าหน้าผมเป็นหลักแล้วก็เรื่องของการพูดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง ให้มันํำนานมากขึ้นจะได้ตื่นเต้นน้อยลงค่ะแล้วมีการแบรบว่าที่เขาได้แนะนำเรื่องการปรับที่ปรับอะไรอย่างนี้นิดนึงเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ก็ชมว,ว่าอุ้ยเราเราเรือชาร์จอ่าก็บน้ำเจเจเลยจะมีการปรับนี้เรื่องอีกไหมว่าแบบพ่าหรืออะไร ก็อาจจะต้องทําความเข้าใจกับข่าวให้มากขึ้นแล้วก็เหมือนจะนี่ยังติดดูสคริปต์มากเกินไปอะไรเงี้ยนะคะคือเราก็กังวลกลัวจะพูดผิดอะไรเงีเ้ยเราก็อาจจะยังดูแต่ว่าตอนนี้คือพยายามดูข่าวเยอะขึ้นค่ะแต่ว่ามันมัน,มนยังต้องคงดูบ้างอะ่ะเนาะพี่เนาะด้วยความที่มันเป็นข่าวอ่ะเราไม่อยากให้พลาดมันมันแต,ตกต่างยังไงบ้างในการเป็นนักร้องเราจับเนื้อเพลงแต่การเป็นผู้ประกาศเ,เราต้องนั่งอา่านสคริปต์มันมันยากยังไงบ้าง เหมือนการร้องเพลงมันก็ปล่อยไปตามฟิลนะมันเป็นคอนเสิร์ตของเราเราอาจจะอยากทําอะไรในสิ่งที่เราอยากทําก็ได้แต่พอการเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันต้องมีมากๆเลยคือความน่าเชื่อถือเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วเราก็ยิ่งอยากทํามันให้ได้ค่ะค่ะในเรื่องของความเหมาะสมตรงนี้หนูก็ เข้าใจแล้วก็น้อมรับทุกความคิดที่ส่งเข้ามาแต่ว่าใดๆคือเราก็ควรทํางานหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงลูกพอโอกาสมันเข้ามาเนี่ยถ้าผู้ใหญ่มองว่าเหมาะสมเราก็ยินดีที่จะแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ทีนี้ก็ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินว่าเราเนี่ยเหมาะกับงานตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าถ้าวันหนึ่งเจนนี่ไม่เหมาะจริงจอ่ะเจนนี่เชื่อเหลือเกินว่าทางช่องเนี่ยเขาก็คงรู้และก็คงหาวิธีปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือเอาเราไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะกับข้อจาขาดก็เรามีอะไรผู้ประกาศหรือล่า วอ,อนที่ใหญ่เนี้ยไฟเรามีชุดปิดกัง ออตอนแรกไม่ได้คิดค่ะเพราะว่าเราอาจจะเป็นเพียงมาสร้างสีสันให้กับทางรายการแต่ว่าตอนนี้พอมันมีประเด็นตรงนี้เข้ามาบอกเลยว่าคิดแล้วก็มีการปรึกษากับทางผู้ใหญ่จนถึงขั้นตอนนี้ก็ไปหาความรู้ว่าอ๋อคือการสอบใบผู้ประกาศข่าวอะ่ะตอนนี้คือเราต้องไปอบรมกับทางกสทอชอแล้วก็มีการสอบเจนนี่ก็ดูนะคะว่าแบบวิธีการสอบเป็นยังไงเขาเปิดรับปีละกี่ครั้งอะไรเงี้ยเพื่อที่เราอยากทําทุกอย่างให้มันถูกต้องที่สุดและเจนนี่ก็คือตอนนี้ก็คิดแล้วว่าอยากจะไปทําตรงนั้นให้ได้เลย คือต่อให้เราจะทําหน้าที่ประกาศข่าวต่อหรือไม่แต่เจนนี่ก็อยากมีตรงนั้นไว้เพื่อเตรียมพร้อมในการรับงานในครั้งต่อๆไปคือเราต้องพร้อมทุกอย่างไว้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้กับเจนนี่เกี่ยวกับเรื่องการมีใบป,ประกาศข่าวขึ้นมาซึ่งอย่างที่บอกว่าการที่จะมานั่งตรงนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆส่วนตรงนี้เจนนี่ก็นับไปคิดเอาไปคิดแล้วก็เอาไปปรับปรุงจนตอนนี้ก็มีมีปรึกษากับผู้ใหญ่ว่าจะไปสอบจริงๆค่ะก็ได้ยังยังยังคงทำงานอยู่คว่คู่กัน ใช,ใช่ค่ะก็ยังทําทุกอย่างเยอะแย,ะเ,ยะเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่สังคมจับจ้องแล้วก็มีดราม่าเยอะซึ่งตรงไหนที่เจนนี่บอกแล้วว่าถ้าแนะนํามาแล้วหนูทําให้ได้หนูยินดีที่จะทําและถ้าวันหนึ่งเราไปมีเราไปสอบหรือว่าไปได้ใบประกาศข่าวมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีสําหรับเราต่อให้เราจะได้ใช้หรือไม่ใช้มันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมคะแล้วอนาคตเนี่ยถ้าเราทําได้และเรามีไว้เนี่ยเราก็คงจะ ได้ใช้ตรงนี้นานๆแล้วกันเนาะค่ะค่ะก็อย่างที่บอกอันไหนทําได้ก็ทําทันทีเลยก็มีการปรึกษากับช่างผมช่างหน้าว่าวันนี้ขอลุกที่แบบว่าให้มันเข้ากับบุคลิกภาพที่เราได้ทําหน้าที่ในการประกาศข่าวคนก็บอกว่าเขาลาคาญหน้าม้าเราเราก็เอาออกไปตอลุกมาืนเลย มันก็อาจจะมีบ้างเวลาอยู่บ้านเวลาไม่ทําอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนวันนี้หน้าที่ของเราคือทําหน้าที่ประกาศข่าวเราก็ต้องปรับลุกมาให้เข้ากับหน้าที่ของเราหรือเวลาไปร้องเพลงเราอยังชอบหน้ามา้าเราก็อาจจะใส่หน้าม้าเวลาร้องเพลงก็ได้ ไม่ได้น้อยใจค่ะแล้วก็เ,ออเราก้าวผ่านคําว่าน้อยใจมาแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกด้วยซ้ําว่าสําหรับคําแนะนําที่มันเป็นเรื่องที่ดีก็ถือว่าดีนะเพราะว่าบางเรื่องบางรู้อะบางเรื่องเราก็ไม่ได้รู้เลยอะเหมือนเรื่องใบประกาศอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาหาความรู้เพิ่มเติมถูกไหมคะก็ขอบคุณทุกคนมากกว่าค่ะไปก สำหรับคนที่ตัดสินไปก่อนเจนนี่แทบแบบไม่ได้สนใจเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราช่างใจเป็นสองอย่างว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ยมาจากแค่อคติหรือว่ามาเพื่อแนะนำจริงๆถ้ามาแค่อคติอันนี้เราต้องมองข้ามเพราะอย่าลืมว่าบนโลกนี้ไม่มีใครชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามาเพื่อแนะนำจริงๆหวังดีจริงๆอันนี้เราต้องเอามาใช้และต้องเอามาปรับให้ได้คะ่ะแล้วรู้สึกไงบ้างที่หลายคนบอกว่าเราด้าคิวบิเดตในการเป็นคนดรามีฟูได้มาเป็นผู้ประกาศ เจนนี่ว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถมากกว่าถ้าเจนนี่ไม่มีความสามารถตรงนี้เลยสักนิดอะทางผู้ใหญ่ก็คงไม่ให้โอกาสเราถูกไหมคะชิงนี้อยากให้ทุกคนเล็งเห็นถึงความสามารถกันสักนิดนึงแล้วก็ลองลองดูก่อนเนี่ยวันนี้วันนี้มีอีกหนึ่งวันก็ลองดูว่าเออเราพอจะไปได้ไหมเราอาจจะยังต้องปรับให้คําแนะนําตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเจนนี่ก็เห็นว่ามีพี่ๆดาราหรือว่าอินฟลูต่างๆเนี่ยมาอ่านกันเยอะแยะมากมายซึ่งเจนนี่ก็มองว่าโอกาสตรงนี้มันไม่ได้มีกันทุกคนเนาะ คนอื่นมาทำไมเราโดนคนเดียวเรารู้สึกไหมว่าแบบก็มีดาราท่านเดิมคนนี้ทำไมโดนอยู่คนเดียวเออเจนนี่เลิกก้าวผ่านตรงนั้นมาแล้วอ่ะไม่ได้มาน้อยใจแล้วว่าทําไมพอไปเจนนี่แล้วโดนด่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบมาคิดตรงนั้นแล้วเราคิดแค่ว่าเราจะทํายังไงให้มันดีกว่าเดิมให้มันลบคําสบประมาทให้ได้เราจะตั้งใจให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะคือตอนนี้เรา ให้ความสําคัญกับทางผู้ใหญ่กับทางช่องกับทางข่าวมากๆเพราะว่าสิ่งสําคัญที่สุดคือต่อให้ชาวเน็ตคอมเมนต์ยังไงแต่ถ้าผู้ใหญ่ยังให้โอกาสนั่นคือเรายังได้ทําต่อถูกบไหมคะใช่เราก็เลยให้ความสําคัญกับทางผู้ใหญ่มากๆค่ะกับทางอัมารินเองก็ถึงมีรายการใหญ่สองรายการค่ะบอกว่าเจนนี่เป็นลูกรักอัมารินหรือเปล่านั่นรู่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเอ่อคำว่าลูกรักหรือว่าไม่ลูกรักเนี่ยเจนนี่ว่าขึ้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจกับความพยายามมากกว่าถ้าเจนนี่ไม่ไม่ตั้งใจทํางาน เขาก็คงไม่จ้างเราต่อหรือว่าไม่ให้เราไปทําตรงอื่นใช่ไหมคะคือทุกองค์กรต่างอยากได้คนที่ตั้งใจทํางานจริงๆแล้ววันนี้เจนนี่ก็คงพิสูจน์ให้กับทุกๆท่านเห็นว่าเราตั้งใจกับมันมากๆใช่ค่ะค่านทีกสามีนิดนึงก็ลงใจก็เลบอกว่าทีมเราเป็นที่บอกว่า่งัีเออค่ะเออสามีจะจะสงสารแหละเพราะว่าทุกวันนี้แทบไม่ได้นอนเลยซ้อมหนักมากจนสามีบอกว่า พักบ้างนะตัวเองอย่าลืมนะตัวเองยังมีทําค่ายยังมีทําธุรกิจสินค้าอะไรเงี้ยเขาก็แอบ,บสงสารเราแล้วพอเขาเห็นคอมเมนต์ที่ คล้ายๆแบบมาดูถูกหรือว่าอคติเราอย่างเงี้ย <_ d> um> เขาก็จะมีอารมณ์ผู้ชายที่แบบน่าจะห่วงแฟนว่าเ,ออเราจะรู้สึกยังไงเขาก็มีอารมณ์ไปบ้างแต่ว่าเจนนี่ก็พูดว่าเออจนนีต,ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสอนเขาเองนะว่าให้รับมือยังไงอะไรเงี้ยก็ปรึกษากันค่ะแต่ว่าได้ๆคือทุกคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองสามีเจนนี่เขาก็มีความคิดในมุมมองของเขาการที่เขาจะออกมาปกป้องเราก็ถือว่าเป็นกําลังใจที่ดีกับเราเขาบอกว่าเขาปีเป็นพิเศษอะไรนะคะท่า่อสังหาเาปีเป็นพิเศษ เขาเขาบอกว่าทำไมให้คนที่มีข่าวไม่ดีมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ mm hmm. คือสามีเขาก็จะมองว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของการให้โอกาสอย่าลืมว่าบนโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดแล้วอยู่ที่ว่าพอเราผิดพลาดแล้วอะเราจะเอาคำผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงใช้ในชีวิตยังไงถ้าเจนนี่ยังผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอันนี้เจนนี่ยินดีให้ทุกคนด่าแต่ตอนนี้เจนนี่พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่า ท่นี่ถ้าจะเกิดความผิดพลาดคือมันต้องไม่ใช่เรื่องเก่า่ะนั่นแปลว่าเราเองก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งใหม่และทจะนี่ก็เชื่อเหลือเกินว่าต่อให้เรามีใบประกาศข่าวในอนาคตเราก็อาจจะยังมีสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นขอแค่มันอย่าผิดซ้ำๆเรื่องเดิมๆิมจนคนเขารู้สึกเอือะอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนบรรทุกเอ้คนข่าวนี่เขาขึา้นโซนเาน้อเสียงอะไรได้อ่านสินบมันอ่านค่ะก็เป็นพลังบวกแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าส่งพลังใจให้กันเพราะว่าทุกการทํางานย่อมต้องการกําลังใจนะคะพอคนมาคอมเมนต์ยิ่งเป็นพี่ๆที่แบบว่าเป็นผู้สื่อข่าวด้วยกันอย่างเช่นวันนั้นลงจากเวทีทุกโต๊ะมาปุ๊บพ,พี่เก๋บอกว่าน้องเก่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ชื่นใจเหลือเกินเพราะว่าพี่เขาเป็นผู้ประกาศข่าวที่แบบว่าชํานาญและเขาจะรู้ว่าอย่างนี้คือดีหรือไม่ดีพอเราได้รับคําชมจากรุ่นพี่เรารู้สึกว่าเออเราเองก็ทําได้นะมันก็เลยมีกําลังใจในการอยากทําต่ออะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยว,วันนี้รู้สคริปต์ือยังคะว่าจะต้องอ่านยังไม่รู้แบบไหนยังไม่รู้สคริปต์แต่ว่าเมื่อเช้าก็ตื่นมาดูว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามทําความเข้าใจใเราต้องเช็คข่าวอยู่ เช็คข่าวอยู่แบบตลอดเพื่อท,ทเนนช็คคำว่าใจในข่าวใช่ค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาเป็นประจำแต่ว่าเรายังต้องเช็คตลอดเผื่อวันนึงแบบว่าพี่ๆเขาเรียกตัวด่วนอย่างเงี้ยเราจะได้เหมือนสแตนบายรอแล้วเฮ้ยเราพร้อมนะเราอยากทํานะอะไรเงี้ยค่ะก็เช็คตลอดแล้วก็ฝึกดูพี่ๆเป็นตัวอย่างค่ะมีคนแบบมาบูลลี่หรือว่าล้อเลียนสังเดชทองแดงเราค่ะ เป,เป็นเรื่องของเอกลักษณ์ดีกว่าเราเป็นคนใต้เนาะจริงๆเนี่ยถ้าทางช่องอนุญ,ญาตให้เราเป็นภาษาใต้นี่ก็ยินดีนะ <laughs> แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องของเอกลักษณ์เนาะก็พยายามปรับค่ะถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้ปรับก็จะปรับให้แต่ว่ามันก็ยังมีคนกลุ่มบ้านเราที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กบ้านเราเนี่ยอ่านข้าวร้อยจังภ <c oughs> าษานี <c oughs> ฉันก็ะเร่งได้อะไรแบบเนี่ยมันก็ภูมิใจไปอีกแบบนึงค่ะ <c oughs> ล่าสุดถึงดราม่าเนาะที่ว่ามีคน ตามมาด่า,ารังควาไม่หยุดเลยไงยใใบ้างเออจริงๆเนี่ยคนตามด่าเจนนี่อ่ะมันมัน,ม,นมันมีมาตลอดแหละเราไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วก็ไม่ได้ไปไปอะไรกับเขาแล้วแต่ว่าเนื่องจากครั้งเนี้ยพี่พี่ท่านเนี้ยเขาถึงขั้นไปตามรังควานกับตัวแทนที่เขาเปิดสินค้ากับเรา คือคนที่เขาจ่ายเงินให้เราเขาเป็นตัวแทนกับเราซึ่งเรามีหน้าที่ดูแลเขาแล้วก็เลยออกมาพูดประมาณว่าขอความเห็นใจไม่ได้จะฟ้องนะคะไม่ได้จะแบบว่าไปหาทัวหาพวกในการทะเลาะวิวาทคือไม่ไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลกับใครแล้วแต่แค่อยากขอความเห็นใจนิดนึงว่าให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีคือถ้าอยากด่าก็ด่าให้มันตรงประเด็นหรือว่าให้มันพอดีพอดีไม่ใช่ไปตามด่าจนทําให้ธุรกิจใหม่ของเรามันเกิดความเสียหายต่อแบรนด์เพราะว่าแบรนด์ที่เราทำเนี่ยมันลงทุนถึง10-20ล้านเนาะพอมันมีสิ่งเสียหายเกิดขึ้นเน ะเชื่อถือเราหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วก็เลยขอความเห็นใจว่าถ้าอยากจะด่าก็คือให้เบาลงนิดนึงหรือไม่ก็อย่าตามรังควานไปถึงบุคคลอื่นเลยที่ไม่ใช่เราอย่างเงี้ยค่ะเป็นปีเลยค่ะแต่ว่าเอาจริงๆพอเราได้ไปส่องอะไรเงี้ยเราก็ คือเราไม่อยากเอาเรื่องเขาเลยเพราะว่าเราก็เข้าใจถึงสภาพจิตใจกับสิ่งแวดล้อมที่เขาเจอเนาะเราก็เลยปล่อยวางมาแล้วไม่ได้ทว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงก็มีดูค่ะพี่เขาก็เป็นคนบ้านเดียวกับเราเลยนี่คือสิ่งที่เราเสียใจว่าเอ๊ะทำไมคนใต้ด้วยกันถึงไม่สนับสนุนกันเราก็เลยบอกไปว่าไม่สนับสนุนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าทําลายกันก็พอก็คือเราก็พยายามไปส่องไปดูแลพี่เขาก็น่าจะทํางานก่อสร้างซึ่งเราก็ยิ่งเห็นใจเข้าไปอีกกับมุมมองความคิดอย่างที่บอกว่าคนเรามันไม่เหมือนกันแต่แค่ ขอความร่วมมือเถอะหรือใครที่อยู่ใกล้ตัวช่วยหนูหน่อยบอกพี่เขาว่าให้หยุดการกระทําเหล่านี้นี่โชคดีแค่ไหนที่เป็นเจนนี่ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะมีการฟ้องหลักแสนหลักล้าน,แล,าาน,านาและคุณพี่เขาจะหาเงินจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอเขาจร,จริงๆเลยตัวจริงเลยค่ะแล้วเหมือนวันนี้ยพอแบบว่า FC เราไปบอกว่าคุณพี่หยุดนะคะเดี๋ยวเจนนี่จะฟ้องอะไรเขาก็แบบฟ้องเลยฟ้องเลยอะไรางเงี้ยเราก็เลย มองเห็นถึงทัศนคติของเขาแล้วก็ก้าวผ่านแล้วก็มีการขอโทษตัวแทนไปเพราะว่าเจนนี่ไม่สามารถคุมคนทุกคนได้เลยอ่ะคือทุกคนมันหลากหลายความคิดจริงๆแล้วแบบนี้เราอาจคือจริงๆเราบอกว่าเราไม่ค้ฟ้องแต่จริงๆมันอาจจะเราอาจจะต้องเออ่เส่นความเมื่อการเลี้ยวแบบคุยแบบอย่างนี้เพิ่มเติมไโพสที่โพสไปวันนี้ค่ะเรียกง่ายๆก็คือเป็นการเตือนแหละว่าหยุดก่อนคือเราต้องเตือนก่อนเผื่อเขาจะคิดได้แต่ถ้าอนาคตยังเกิดเคสแบบนี้อีกเราก็จําเป็นจะต้อง ปรึกษาฝ่ายกฎหมายเพื่อปกป้องตัวแทนหรือว่าสินค้าของเราที่ทํามาค่ะ mm hmm. เพราะตอนนี้ธุรกิจกาลังไปได้ดีเลยไม่อยากให้มีอะไรสะดุดเพราะฉะนั้นถ้ามีนิดนึงเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็เ,เดี๋ยวค่อยปรึกษากับฝ่ายกฎหมายอีกทีนึงค่ะนะไม่น o i นะไม่นะชิวๆมากเลยค่ะเรื่องเล็กมากแล้วพอพอ,พอได้ไปส่งชีวิตของพี่เขาเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่าเอออย่าไปอะไรกับเขาเลยอย่าไปจองเวรจองกรรมค่ะดีที่สุดให้อภัยดีที่สุดสกดเมือาา่อก่อนที่แบบพอเราเดนกระแสเมื่อก่อนเราจะเดนกระแสแบบเป็นนรก แต่พอวันนี้เรามาอีกจุดๆนึงที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นคือเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วเป็นผู้ประกาศข่าวสายอาเซียนคระแรงกดดันมันเยอะขึ้นอยู่วิธีการปรับการใช้ชีวิตเรามีความระวังอะไรมากขึ้นแต่รค,คิดวิธีารเออสิ่งหนึ่งเลยที่ได้รับคำแนะนำจากพี่แอนนั่นก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือทีนี้ถ้า เราอยากให้คนเชื่อถือเราเกี่ยวกับการอ่านข่าวเราก็ต้องย่อมมีการปรับลุกถ้าเราอยากทําตรงนี้แน่นอนว่าเราจะต้องเสียโอกาสบางอย่างในชีวิตเช่นการเป็นตัวของตัวเองได้ตลอดเวลาเจนี่ก็ต้องปรับลุกเวลาไร้สดหรือใดๆอย่างเงี้ยเจนนี่ก็มีการปรึกษาถึงขั้นล่าสุดเจนี่เนี่ยก็คือมีการเข้า Google ไปดูว่าจรรยาบรณของข่าวคืออะไรนักข่าวคืออะไรอ่านข่าว ที่ดีต้องเป็นแบบไหนแล้วก็พยายามไปดูพี่ๆที่อ่านข่าวเก่งๆนะคะว่าเขาใช้วิธีไหนในการอ่านข่าวอาชากรรมใช้เสียงแบบไหนข่าวบันเทิงอ่านได้ยังไงเมื่อมีคนเสียชีวิตเราติดเล่นไม่ได้เราอย่างเงี้ยค่ะพยายามทําการบ้านหนักมากนะคะเพื่อที่จะให้งานออกมาดีที่สุดค่ะหลายคนก็ชมว่าเราเป็นคนเก่งทั้งเล่นคอนเสิร์ตเป็นคุณแม่ในะจไะลไรสดขายของที่ยังมารับหน้าที่ทุกกาสเอาแบ่งเวลาย,ยังไงคะเจะนี่ค่ะ อย่างที่เคยบอกว่าหนูไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าเราเป็นคนเคยจนมาก่อนเราย้ํากับตัวเองเสมอว่าลูกเราครอบครัวเราต้องไม่กลับไปยืนจุดนั้นเราก็เลยให้ความสําคัญกับการทํางานมากตัวเงินเนี่ยจะได้น้อยได้มากเราไม่ซีเรียสแต่ขอให้เราได้มันอยู่ตลอดและเรายิ่งวันนี้เราได้ทํางานในสิ่งที่เรารักซึ่งการประกาศข่าวหรือการใช้เสียงในการทํางานน่ะน้อยมากที่ FC เจนนี่จะรู้ทุกคนอาจจะมองเห็นแค่ว่า คนนี้คือนักแต่งเพลงคนนี้คือนักร้องแต่จะมีกี่คนที่รู้ว่าเราอะ่ะคือเป็นคนที่แบบเป็นนักพูดอีกคนนึงนะสมัยเรียนอะ่ะหนูชอบทําอะไรที่เกี่ยวกับการพูดมากๆนะคะแล้ววันนี้พอได้มาใช้มันเรารู้สึกว่าที่เรียนมามันคุ้มค่าล่าสุดอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาไทยค่ะโทรมาสแสดงความยินดีร้องไห้แบบภ,ภูมิใจในตัวเธอมากเพราะวันนั้นที่อาจารย์พาหนูไปแข่งขันอนะ่ะอาจารย์ร้องไห้เพราะว่าเจนนี่ไม่มีเงินค่ารถ คือเราไปแข่งเราต้องจ่ายค่ารถไปเองแล้วเ,ลเราก็ได้แชมป์กลับมาแล้วก็ได้ค่าเดินทางกลับมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนตอนนี้ค่ะไปแข่งขันโตวาทีระดับประเทศค่ะแล, <cos. S 2> แล้วก็ได้แชมป์มาแล้วก็ได้ไปแข่งขันเล่านิทานระดับประเทศก็ได้แชมป์มาเหมือนกันเราคือเจนี่จะชอบชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับการพูดอยู่แล้วแต่พอชีวิตมันติกผันไปเกี่ยวกับการร้องเพลงมันสามารถสร้างรายได้กับครอบครัวเราก็ต้องเนาะ คนเรามันก็ต้องดิ้นรนกันไปอะ่ะแต่วันนี้โชคดีมากที่พอชีวิตมันกําลังลงตัวเราพอจะมีทุนในการทํางานแล้วมันมีโอกาสที่สิ่งที่เราชอบมันเข้ามาเจนนี่ไม่ปฏิเสธที่จะรับไว้เลยพอทางผู้ใหญ่บอกว่าเจนนี่อยากทํำไหมตอบทันทีเลยว่าอยากทําค่ะพร้อมมากพร้อมมากๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็กใ,ใช่อยากใช้ว,ชวิชาที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูหนูแล้วก็ให้โอกาสหนูในการทํางานอยากได้อะไรให้บอกถ้าทาให้จะทําให้ค่ะถ้าทําให้ได้จะทําให้ เออหนูว่าหนูห้ามดราม่าไม่ได้หรอกร้อยคนร้อยความคิดเนาะแล้วก็จะไปบังคับให้คนที่ไม่ชอบมาชอบเรามันก็ยากสิ่งเดียวที่ทําให้ได้คือแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ที่เหลือก็ให้เขาตัดสินเอาล้วลกันแล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่หรือว่าผู้จ้างงานเป็นคนตัดสินเราดีกว่าไม่ต้อตัตัวเราเองอ่ะก<อ>็พยายามจะลดความดราม่าให้น้อยลงมลดค่ะ รถแล้วก็คิดตลอดไม่มีใครอยากโดนด่าไปตลอดชีวิตเจนี่พยายามปรับถ้าทุกคนสังเกตได้ว่าหนึ่งปีนี้ตั้งแต่เจนี่มีลูกมาเจนี่ปรับตัวเองเยอะมากปรับจนสูญเสียความเป็นตัวเองจนแม่รู้สึกถามตลอดว่าเหนื่อยไหมอยากกลับไปเป็นเด็กตลุกติ้งต้องคนเดิมไหมอยากกลับไปออกินข้าวที่บ้านกับแม่ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกแม่ว่าคือหนูไหวหนูชอบหนูจะทําให้ได้หนูจะลบความสุขประมาทให้ได้ถามว่ายากไหมมันก็ยากแต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปมันไม่ได้ยากเหมือนตอนที่เราหนีนี้อ่ะพี่ คือ<ม>ตอนที่เราเป็นหนี้มันยากกว่าไปขายรองเท้าตากแดดตากฝนได้เงินน้อยยากกว่าเยอะเลยอันนี้แค่ปรับในบางเรื่องเพื่อให้ชีวิตดําเนินต่อไปในเส้นทางที่สวยงามมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยค่ะเรามองโ,กโกอยงไบ้าง,างว,วันนี้เราเป็นผู้ประกาศค่เะเรามองโกการเป็นผู้ประกาศเราเ้าต้องขั้นไหนแบบเป็นผู้ประกาศจอจริงจริงหรือว่าแบบอะลองฝึกทักษะเรื่อยๆเป็นผู้ประกาศบันเทิงเป็นผู้อะไรเรารู้สึกว่าโกเราณตอนนะี้ โกเรานะตอนนี้คือหลังจากเทปแรกที่ได้ทําไปกลับไปช่างใจทั้งคืนว่าเราชอบมันจริงไหมสรุปก็ได้คําตอบว่า เราชอบเรารอที่จะให้ถึงวันนี้เร็วๆด้านแปลว่าเราชอบเจนนี่อยากให้ถึงวันนี้เพราะนี่เป็นเทปที่สองนะนั่นแปลว่าเราชอบมันจริงๆก็เลยคิดในใจว่าก็คงดีนะถ้าได้ทําตรงนี้ไปตลอดชีวิตหรือว่าใช้ตรงนี้เป็นอาชีพหลักในการดําเนินชีวิตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่นั่นแหละทุกอย่างมันก็ต้องมาพร้อมโอกาสจากผู้ใหญ่เสมอเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนให้กําลังใจแล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ทุกท่านเอนดูหนูตลอดไปจะไม่เปิดช่องนี้เลยยังไง, <c oughs> ไงนะไรนะจะไม่เป <c oughs> ิดช่องนี้เลย อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เปิดไม่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันก็ต้องกลับมาเดนนี่เราเป,ป็นนักแต่งเพลงมีแบบคิดไว้ไหมว่มมาจะแต่แงเพลงให้ในการทุ๊กต้อค่ะอันนี้เริ่มคิดแล้ว<อ>นี่แหละถ้าจะอยู่ต่อก็ต้องแต่งแลยถ้าจะอยู่ต่อค่ะทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วให้ผู้ใหญ่บอก <ๆ S 2> ไม่มีสิ่งไหนที่หนูทําไม่ได้ถ้าผู้ใหญ่มองว่าเราทําได้เราต้องทําให้ได้ค่ะก็คือจากนี้คือจะเป็นดิวเจนนี่ได้หมดแล้หมดชื่อคือชาเิืยอมันสชนะพัเชื่อถือให้กับบุ้คโกลค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ว่าอย่าลืมว่ามันอาจจะแฟนคลับเด็กๆไวรุ่นเราเขาก็คงแปลกใจแหละว,ว่าพี่เจนี่คนเดิมหายไปไหนเพราะมันก็เจนนี่ทุกโตแลเนะเี่ทุกโตเลยลเหรอเจนนี่ได้หมดเจนี่ได้หมด <laughs> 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 ตอนนี้ก็มีพี่แอนแหละเพราะว่าพี่แอนคือเขาอยู่ในวงการมานานมากแล้วพี่เขาให้คําแนะนําเราตลอดซึ่งพอเราได้ใกล้ชิดกับใครเรารู้สึกว่าใครเป็นคนเก่งเราก็อยากเป็นแบบเขาให้ได้ค่ะไม่ไม,ไม่ไม่มีเงาใดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปทุกคนจะคิดว่าเจนนี่จะไปแทนที่ไม่มีเด <c oughs> ็ดขาด <c oughs> อยากเก่งให้ได้เหมือนพี่ๆในวงการทุกคนค่ะแล้วก็อยากทําหน้าที่ให้ดีที่สุดอยากเป็นตัวเองเพราะว่าพี่ผู้ใหญ่แนะนําว่า การจะเป็นนักข่าวที่ดีคือต้องไม่เป็นเงาใครต้องเป็นตัวของตัวเองเพราะการที่เขาเลือกเราเขาอยากได้ความเป็นเจนนี่เพราะฉะนั้นแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้มันบาลานซ์ให้ดีที่สุดไม่มากไม่น้อยจนเกินไปค่ะยืนยันไม่เป็นเงาพี่จิตตีเหรอ,อ <laughs> พี่เขาเป็นไอดอลค่ะแล้วก็พี่จิตด,ดีเก่งมากมากนะคะ,ะยินดีจะนําสิ่งที่พี่เขาแสดงออกมามาปรับใช้กับเราให้ได้มากที่สุดไม,ไม่ได้คิดจะแทนที่ใครหรือว่าจะอะไรเพราะว่า เจนี่ความสามารถตรงนี้ยังน้อยมากถ้าเทียบกับรุ่นพี่นะคะยังต้องฝึกฝนอีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเด็กคนก็จะมาบอกว่าเ,เด็กคนนี้ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดียนมาสุดท้ายให้ออนเป็นแฟนปากนิดนึง ก็ฝากทุกๆคนนะคะติดตามรายการทุกต๊ะข่าวจริงๆร,รายการเขาดังอยู่แล้วเลยแต่ว่าในเทปที่มีเจนนี่ก็อย่าลืมส่งกําลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันด้วยยังมีพี่แพรี่พี่วิลลี่พี่เชียมาสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะทุกวันเนาะเวลา18บแนาิกาห้านาทีทางช่องอมเบรนเลข34นะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็ฝากให้กําลังใจเจนนี่กันด้วยจะได้ไปต่อหรือไม่หรือว่าจะได้มีโอกาสขยายสายงานนี้หรือเจนนี่จะไปสอบใบประกาศ อะไรนะวิชาชีพวันไหนก็<ม>ฝากรอติดตามกันดูนะคะ